ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน พี่ๆน้องๆนะนะครับวันนี้ก็ผมมาขอความเป็นธรรมนะครับเนื่องจากว่ามีบุคคลกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะครับไปโพสต์นะครับว่าผม นะครับตามที่ได้รับมอบหมายนะครับอย่างถูกต้องนะครับ ก็ผมยินดีนะครับให้ ทุกท่านนะครับมาตรวจสอบได้นะ
จะดำเนินคดีนะครับวันนี้ผมก็ดำเนินคดีได้ เพราะเขาเอาภาพผมไปโพสต์เอา รายงานประจำวันเก็บคดีไปโพสต์นะครับ เผยแพร่ไปทั่ว ถ้าหากผมทำจริงๆ นะครับผมก็ทำได้ตามกฎหมาย แต่มันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับ การที่เราไปดำเนินคดีกับรปภพวกนี้ คุณไม่รู้หรอกครับว่าเขาได้มีการด่าพ่อล่อแม่ผมยังไง เขาได้มีการ จะทำร้ายผมยังไงจะตีผมให้แขนหัก นะจะตีแขนหักตีขาหัก มันมีหลักฐานหมดแหละนะครับแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปออกไปนั่งชี้แจงออกไปโต้แย้ง นะครับ ถ้ามันไม่มีที่มาที่ไป มันก็คง
สวัสดีครับผม
เปิดประตูหน่อยพี่เปิดประตูหน่อย
เปิดประตูเรื่องอะไรครับมาจากทีมไหนครับ
เปิดประตูหน่อย
เปิดประตูเรื่องอะไรครับมา
กูเป็นเจ้าของสถานที่อ่ะ
ใครเป็นเจ้าของสถานที่ครับ
กูนี่แหละ
ขอชื่อหน่อยครับ
เออนี่แหละมึงเปิดประตูมา
ขอชื่อครับ
ผมไม่ต้องนะเปิดประตูมา
ไม่เปิดครับไม่เปิดแจ้งตำรวจมา
มึงเรียกมาเลยไปเรียกมาไปเรียกมาเรียกมา
ครับ
ไปเรียกมาไปมึงเรียกมา
เจ้าของสถานที่คือยังไงครับ
กูเนี่ยกูเป็นเจ้าของสถานที่กูมาทำให้ความบริษัท
เอามีเอกสารไหมครับ
มี
ขอขอเอกสารครับ
มึงไม่ต้องลุกเล่นมึงไม่ต้องลุกเล่น
ไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ลูกเล่นครับ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมประสานตำรวจมาครับ
ครับท่าน
มีอะไรมาคุยกันครับพี่ ครับ
ก็ประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวคอยสารผู้รับมอบมานำเสนอ
เบื้องเบื้องต้นเบื้องต้นอย่างนี้
ครับท่าน
ผมเนี่ยได้รับการว่าจ้างให้เข้า
ครับท่าน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มาดูแลรักษาพื้นที่ครับ
มึงจะอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะ
เอาอย่าพูดคำหยาบครับท่าน
มึงไม่ต้องมาพูดเลยหามึงอย่าอย่า
อ่าผมถ่ายวิดีโอไว้ครับไม่เป็นไรอย่าพูดคำหยาบครับ
มึงถ่ายไปเถอะ
ผมบอกเลยนะครับ
มึงอย่ามาใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน
ไม่มีใครใหญ่หรอกครับผมมาปฏิบัติหน้าที่ผมบอกแล้วผมได้รับการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงจะโดนหนักกว่าเพื่อน ครับแล้วมึงอยากขับตีกูได้เหี้ยเดี๋ยวมึงอยากขับ
มึงเนี่ยจะโดนหนักกว่าเพื่อน
อ่าไม่ไม่ครับไม่ครับ
ตีกู
เดี๋ยวมึงจะโดนหนักกว่าเพื่อน
อ่า มาจากชมรมอ่าถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
หายหัว
โอ้ยตายไปเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
คนแรกเลย
ผมจะได้รู้เนี่ย
ก็รู้เหมือนกันนะ รู้เหมือนกัน ไม่ใครใหญ่กว่ากฎหมายหรอกผมบอกเลยนะ
เอารีบเรียกตำรวจมาเลย รีบเรียก รีบเรียกพ่อ
ไม่คุณเรียกพ่อคุณมาดิทั้งนั้นนะคุณพูดอย่างเงี้ยใช่เหรอ ใช่เหรอครับ เอาเอาดิใช้อาวุธเลย ใช้ทุบเลยถ่ายวีดีโอเลย
เปิดประตู
ไอ้คุณไม่มีสิทธิ์อะไรมาเปิดประตูคุณบุกรุกอ่ะ ถ้าใครเข้ามาปุ๊บตีนะตีนะตี
เอาดูเอกสารดูเอกสารคุณเอาเอกสารคุณมาเอา
ผมบอกว่าให้เรียกตำรวจมา
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงมาโดนตีนของเพื่อนอะไรมึงอ่ะ
เอาเอาที่มึงทำอะไรนะ
ดูดูเอกสารดูเอกสารดูเอกสาร
ดูเอกสารก่อน
อ่านดู
ผมรอก็รอตำรวจมา
มึงรอเอกสารอะไรมึงดูเอกสารก่อนไอ้เหี้ย
รอตำรวจมาผมไม่ดู
เย็ดแม่มึงดูเอกสารซะ
ดูไม่เป็น เอามึงรอตำรวจมา
ตี
เปิดประตูเลย
เออเปิดมีสิทธิ์อะไรมาเปิดอ่ะ
เอา
ใครเปิดกระบาลตีเลยใครเปิดกระบาลตีทันทีถูกบุกรุก
เอา ไอ้เหี้ยเปิดมา
เอาเอาดิ
จัดยิงแม่งเลย
เอาดิ
เอาปืนดังนัดเดียวติดคุกกันหมดผมต้องการให้ยิงด้วยจะยิงอ่ะ
อยากติดคุกก็ลองดู เออ
ปืนนัดเดียวแพ้เลย
เออเอาดิ
ดังนัดเดียวแพ้เลย
คุณจริงดิคุณจะได้ติดคุกอ่ะเอา
ไอ้ประกาศไว้การการมีปืนเออมีการใช้อาวุธเดี๋ยวได้เอาตำรวจมามามา
ตายไว้
อะไรอ่ะ
มาค้นตัว
ไม่รู้หรอกครับว่าเขาได้มีการด่าพ่อล่อแม่ผมยังไง เขาได้มีการ จะทำร้ายผมยังไงจะตีผมให้แขนหัก นะจะตีแขนหักตีขาหัก มันมีหลักฐานหมดแหละนะครับแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปออกไปนั่งชี้แจงออกไปโต้แย้ง
ด้วยจริงอ่ะ ปืนนัดเดียวแพ้เลย
เอาดิ
นัดเดียวแพ้เลย
คุณจริงดิคุณจะได้ติดคุกอ่ะเอา
ไอ้ประกาศไว้การมีปืนเออมีการใช้อาวุธเดี๋ยวได้เอาตำรวจมามามา
ตายไว้
อะไรอ่ะ
มาค้นตัว
ผมไม่ได้ข่มขู่คุณเหรอ
มีการใช้อาวุธ
ผมก็บอกว่าผมมาทำงานเอาเอกสาร
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวมึง
เฮ้ยเรา
มา
เดี๋ยว
ไม่มีอาวุธเราโชว์ได้มีปืนด้วยมีปืน มีการใช้อาวุธแล้วเว้ย
อ่า
นัดเดียวจบเลยเราชนะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวมึงคนคนที่สองมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเด็กๆพี่ผมไม่รู้จักพี่หรอก
ไม่มีใครกลัวใครหรอกครับผมก็มาด้วยเอกสารเหมือนกัน
เฮ้ยเราไม่มีอาวุธไม่ต้องกลัว ในชีวิตนี้เราไม่มีอาวุธ
เนี่ยผมไม่ได้ใช้กำลัง
นะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาร้อยละสองมาตรวจหมดเลยในนี้มีอาวุธแน่นอน
ผมก็มาด้วยเอกสารเหมือนกัน ผมก็บอกอยู่นี่ไงไม่ให้ดู
เอามาดูเอามาดูมึงเอามาดู
ไปดู
ไอ้เหี้ยแม่ไม่ให้ดูแล้วเหี้ยแล้ว
เออ ก็ให้ตำรวจมา
เฮ้ย เฮ้ยเอาไว้เราพูดกับเพราะนะมีการเรียกเบี้ยด้วย
เออ ผมว่าด้วยกฎหมาย
มีการเรียกเบี้ยด้วยจบอะไรมาผมจบแค่ปสาม
เออ
เดี๋ยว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 
เออนี่พูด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 กับพวกผมนะผมรับจ้างมาอีกทีหนึ่งผมไม่รู้เรื่อง
ผมมารู้สึกคนดี ครับเออคุณมาพูดแบบนี้ก็ไม่ถูก
ไปเลยไปเลยมีอาวุธข่มขู่ด้วยไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ออกไป
ตำรวจมา
รีบออกไปเดี๋ยวคุณจะเสียเลยนะคุณผมรู้จักคุณนะผมดูเพจของคุณอยู่
โว้ย
ผมให้ความนับถือ
ไม่เกี่ยวไอ้แม่มึงต้องมาพูดเลย
ถ่ายวิดีโอไว้ครับเยอะๆถ่ายวิดีโอเยอะๆเดี๋ยวคุณจะได้ดัง
ไปออกไป เดี๋ยวเพจผมลงเรียบร้อยเลยนะพี่เสียเยอะเลย รีบกลับไป
อยู่ด้วยนะ
เชื่อผมมีอาวุธปืนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พี่แพ้แล้วเนี่ยปืนดังนัดเดียวคุณแพ้เลย
เดี๋ยว
เขาไม่ได้นะ
เด็กผมเจ็บคุณเรียบร้อย
รอรออีกการหน่อยแล้วกันตอนนี้เขาก็มีถูกต้องตาม
ไม่ฟังไม่ฟัง
เมื่อวานเนี่ยกฎหมายนะครับครับผมจะจะที่สั้นๆเมื่อวานเรา
เสียงปืนดังนัดเดียวจบคุณแพ้เลยนะผมเตือนไว้ก่อนเลยนะ
ตำรวจก็บอกว่าไม่มีใครมีสิทธิ์ครอบครอง เบื้องต้นผมเข้ามาดูแลความเรียบร้อยผมไม่ให้ใครขนอะไรออกไปแค่นั้นเอง
นี่นี่
ผมไม่ได้มาหาเรื่องใคร
อ่าครับครับครับนี่ทางนี้ก็คือวันนี้ทางนี้ก็คือเรียกว่าคือว่า จะนำบุคคลที่ไม่เกี่ยวออกไปแล้วก็คือล็อกร่วมกันนะครับให้หาทางออกก่อนเอาเลยครับ
ถ่ายไว้นะเออถ่ายไว้นะมีการข่มขู่ใช้อาวุธปืนจะยิงเรา
คุณข่มขู่ผมนะ
เฮ้ยเรามีคลิปแล้วนะ
ไม่แจ้งอะไรมา แจ้งอะไรที่มึงออกมาเลย
ถ่ายรูปไว้
มีอาวุธปืนจะยิงเรา มึงอยากโดนยิงเหรอคำพูดนี้พูดพูดได้ไง
เออมึงออกมาเลยใช่ไหมมึงออกมาเลย
ผมอัดเสียงให้หมด
อัดเสียงไว้แล้วนะพูดได้ไงมีอาวุธปืนข่มขู่พวกผม พวกผมรับจ้างเป็นวัน ชั้นศาลจบที่ชั้นศาล ผมจบน้อยผมจบปสามเอง
อย่ามาทำปากดี มึงกับกูตัวตัวไหม มึงกับกูตัวตัวไหมมา
อะไรนะ ผมไม่มีคนสู้หรอก
ตัดแม่ง
มึงมึงต่อยลูกกูมาไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่พอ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 
จริงเลย จริงเลยให้จริงปืนดังนัดเดียวจบ
นะครับ
ชนะเลย
เดี๋ยว
ใครก็รักกายตัวเอง
เออผมอัดเสียงไว้หมดแล้วถ่ายคลิปไว้หมดแล้วนะครับ
ตายไปแล้ว
เออพูดด่าๆเยอะๆครับพูดด่าเยอะเสียที่ชมรมคุณหมด
ถอยไปถอยไปนะผมไม่อยากมีเรื่องคุณ
มันดังหรอก ไม่เกี่ยวจะไปตัว
เอาเรื่องส่วนตัวอะไร
ไปต่อยลูกกูมาว่ะ
มาเองตามชมรมเนี่ยคุณก็ใส่เสื้อมาอย่างเงี้ย
กลัว
เรียกอะไรเรียก
ปืนดังนัดเดียวมีการเจ็บการตายคุณแพ้เลย
ครับ ผมผมอัดเสียงไว้อยู่ครับถ่ายวิดีโอไว้อยู่ถ่ายวิดีโอไว้อยู่
ตายหมดเลย นะผมไม่อยากมีเรื่อง ปืนดังนัดเดียวแพ้เลยนะพี่ ผมแพ้ทั้งคู่คุณหมดแล้วผมเลิกแล้ว
ครับครับ โอเคครับ
ชอบนะ ไอ้ต้นพี่ มีกันจ้างกันเมื่อวาน
สองเครื่องครับมีเครื่องผมกับเครื่องนี้ เอาเอาหน้าหนึ่งไปเลย
เดี๋ยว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 ผมวางสายก่อนครับ ก็ได้
เนี่ยผมก็มาคุยคุย
ครับ เข้ามา
แต่วันนี้ว่าเขาเขาก็มามาว่าจ้างแต่เมื่อวาน
เขาว่าจ้างมา
ที่ เขาบุกรุกนะครับ คือของผมอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้คุณบอกเขาก่อนว่าคุณข่มขู่ผมด่าผมอ่ะ
มึงอย่าพูดมากอะไรมึงออกมาเลยมั้ง
อ่าดูดูใช้คำพูดนะครับเอาดูเอานะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ไม่รู้อ่ะปืนดังนัดเดียวจบ
กูจะยิงผมนะครับผมบอกเลยนะครับ
ชนะเลยเรา ถ้าใครยิงปืนใส่ลูกน้องผมอ่ะ
เออ
ไอ้ปืนนัดเดียวดังจบเลยนะคุณแพ้เลย เอามือมาข่มขู่พวกผมด้วย
ห้ามครับไม่ให้เขาครับนอกก็มี
เบื้องต้นเดี๋ยวท่านผู้กองผมขอเรียนแจ้งหน่อยครับมีการข่มขู่ครับจะใช้อาวุธปืนครับ
ไอ้วุธปืนข่มขู่จะยิงเดี๋ยวเรียกร้อยต่อมาค้นตัวมีปืนแน่นอน
นะครับจะยิงนะครับ แจ้งหน่อยนะครับ
นี่เลยมาไม่มึงเอาปืนข่มขู่พวกผมอ่ะ ผมจบร้อยบอตีผมกลัว แต่ปืนดังนัดเดียวแพ้เลย คุณบอกผมเป็นอะไรขึ้นมานะคุณรับผิดชอบ